สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม ปี 2023 นะคะ หัวข้อข่าววันนี้หลักๆจะเป็นประเด็นที่เขาพูดกันอยู่ก็คือเรื่องของการขยายเพดานหนี้กับเรื่องของการควบคุมความรุนแรงนะคะจากอาวุธปืน เพราะว่ามีเหตุการณ์กราดยิงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเควินแมคคาร์ธีเขากำลังพยายามจะกดดันให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยออกมาพูดคุยกันเรื่องของขอขยายเพดานหนี้นะคะต่อสภา คือเส้นตายจะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็แมคคาร์ธีเขาก็เลยเรียกร้องให้โจไบเดนหันมาสนใจกับหนี้ประเทศ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์หน่อยค่ะ ประมาณว่าเหมือนช่วงนี้ไบเดนเขาเดินหนีปัญหานะคะ ไม่ยอมมานั่งคุยเจรจาอะไรกันเลย ซึ่งแมคคาร์ธีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาห่วงเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ที่มันเปราะบางอยู่แล้ว มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่รีบจัดการหรือว่ามานั่งคุยกันในวันนี้ ส่วนเดโมแครตเนี่ยเขาก็ตอบว่าเขาไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วยเพราะว่าแผนของแมคคาร์ธีมันกว้าง มันคลุมเครือนะคะ ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง หรือว่าการที่จะออกมาบอกว่า รีพับลิกันเขาต้องการปฏิรูปการใช้จ่ายหลายล้านดอลลาร์เนี่ย ก็คือตัดเงินออกนะคะ ควรจะมาแบบมีแบบแผนรายละเอียดระบุชัดเจน เพราะว่าทุกอย่างที่พูดคือตัวเลขที่บอกเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตามข่าวล่าสุดเนี่ย ไบเดนเขาก็เลยบอกให้ฝ่ายนิติบัญญัติของ GOP นะคะ ควรจะร่างแผนงบประมาณมาให้ภายในสัปดาห์นี้แล้วก็มีการวางกรอบสำหรับแผนการปรับลดด้วยว่าเขาต้องการปรับลดตรงไหนยังไงค่ะ อีกอย่างนะคะ โจไบเดนก็ย้ำถึงเรื่องนี้ว่าในประเด็นนี้เนี่ยมันต้องแยกแยะออกจากงบประมาณของประเทศนะคะ ไม่ใช่มารวมกันตามข้อเสนอของริพับลิกัน แล้วก็การชำระหนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของสภาคองเกรส เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงหายนะของเศรษฐกิจที่จะตามมาด้วย แต่แมคคาร์ธีก็มีพูดนะคะว่าถ้าไบเดนคิดจะทำจริงก็ควรจะเริ่มทำในวันนี้วันพรุ่งนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดซึ่งเขาเองยังไม่เห็นความคืบหน้าใดๆเลยจากเดโมแครตเหมือนกันค่ะ จริงๆที่ผ่านมานะคะในตามข่าวที่เห็นเนี่ยรีพับลิกันเขาเสนอที่จะเป็น เรื่องของเอาเงินกองทุนโควิดส่วนที่ไม่ได้ใช้คืนนะคะ แล้วก็มีการจำกัดหรือว่าเพิ่มข้อกำหนดในโครงการสวัสดิการของรัฐบาลนะคะ บวกกับตัดเรื่องของโครงการพลังงานสีเขียวออกค่ะ รวมๆก็คือ GOP เขาเสนอว่างบประมาณปี 2024 เนี่ยควรจะตัดเงินไปประมาณ 130,000 ล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็เขาต้องการเห็นการเติบโตของประเทศอีกประมาณ 1% ต่อปีด้วย คือถ้าพูดถึงหนี้ประเทศของสหรัฐนะคะ คร่าวๆก็คือนับตั้งแต่ก่อนช่วงที่มีวิกฤตโควิดระบาดใหญ่เนี่ยสิ้นปี 2019 อยู่ที่ 22.7 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ก่อนจะปรับขึ้นมา 5 ล้านดอลลาร์ภายใน 1 ปี แล้วก็มาอยู่ที่ 27.7 ล้านดอลลาร์ในปี 2020 ค่ะ จากนั้นก็ขยับเพิ่มขึ้นมานะคะกว่า 30 ล้านล้านดอลลาร์เท่าที่เราทราบกันค่ะ คือถ้าเทียบทั้งสองพรรคเนี่ยจริงๆเขาก็สร้างหนี้พอๆกันนะคะ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยมันก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนค่ะ รวมๆแล้วนะคะในโครงสร้างหนี้สาธารณะเนี่ยเขาบอกว่ายังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเพราะว่าเฟดเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะในการเอาเงินเฟ้อให้อยู่ทั้งนี้ก็ยังคาดกันอีกนะคะว่าภายในปี 2033 เนี่ยหนี้สหรัฐจะไปอยู่ที่ประมาณ 51.99 ล้านดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีแผนอะไรออกมาเพิ่มเติมยังไงค่ะ นอกเหนือจากเรื่องหนี้ของสหรัฐแล้วนะคะตอนนี้สภาเขาก็ยังถกกันในเรื่องควบคุมความรุนแรงจากอาวุธปืนด้วยนะคะคืออันนี้ก็มาจากที่ว่าไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์กราดยิงที่นชวิลล์รัฐเทนเนสซีนะคะเป็นหญิงข้ามเพศคือเธอเคยเรียนในโรงเรียนนี้แล้วนะคะโรงเรียนที่เขาก่อเหตุแล้วก็อายุ 28 ปีโดยที่เธอเนี่ยแอบซื้อปืนมาแล้วก็ซ่อนไว้นะคะก่อนนำมากราดยิงที่โรงเรียนนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยเชอรี่ไม่ได้ดูข่าวนะคะเพราะว่าปวดตาเลยไม่ได้มองทีวีไม่ได้มองจอคอมหรืออะไรเลยค่ะแล้วก็เพื่อนเนี่ยโทรมาถามนะคะว่าเชอรี่อยู่ตรงไหนเมืองไหนของรัฐเทนเนสซีวันนี้เชอรี่ก็เลยหาข่าวนะคะคือที่เชอรี่อยู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่นะคะแล้วก็เคยไปโรงเรียนของลูกหลายครั้งด้วยนะคะคือถ้าถามถึงระบบความปลอดภัยในโรงเรียนเนี่ยที่เห็นนะคะมันจะมีรถตำรวจจอดทุกครั้งซึ่งเขาจะสลับเวรกันเฝ้าในโรงเรียนนะคะแล้วก็ประตูเนี่ยเขาจะล็อกไว้หมด ถ้าหากว่าใครจะเข้าไปเนี่ยจะต้องกดเรียกเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะพอเขาซักถามอะไรเนี่ยแล้วก็อนุญาตได้เขาถึงจะปลดล็อกประตูให้เข้าไปได้ค่ะ อันนี้ก็คิดว่าทั่วสหรัฐน่าจะเหมือนกันหมดนะคะส่วนเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยตามข่าวคือ คนร้ายเนี่ยเขายิงปืนใส่ประตูกระจกข้างโรงเรียนนะคะแล้วก็ถึงเข้าไปได้ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็จัดการยิงวิสามัญได้ภายใน 11 นาทีค่ะ
Michael Collazo and Rex Engelbert arrive.
Let's go!
Footage released by police shows when Officer Engelbert enters the school.
Door.
After a room-to-room search of the ground floor,
Sounds like it's upstairs.
they hear gunfire upstairs and head to intercept.
Push an LPB up.
As he rounds the corner, one of the officers spots the attacker and takes the shot.
ก็เรียกว่ารอบนี้เป็นครั้งที่ 130 นะคะภายในปี 2023 แล้วก็ปัญหาการกราดยิงของสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาสำคัญที่มีมาโดยตลอด คือถ้าพูดถึงการถือครองอาวุธปืนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหรียญ2ด้านมากกว่านะคะมันมีทั้งผลดีแล้วก็มีทั้งผลเสียคราวนี้ในเหตุการณ์กราดยิงที่มันจุดชนวนให้สภาเขามาถกเถียงกันอีกรอบเนี่ย ก็คือทางสองฝั่งเนี่ยเขามองกันคนละประเด็นนะคะ อย่างฝั่งของเดโมแครตเนี่ยโจไบเดนเขาก็กล่าวว่าเขาพร้อมจะเรียกร้องให้สภาคองเกรสเนี่ยผลักดันแล้วก็จำกัดสิทธิในการครอบครองปืนให้มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาการกราดยิงซึ่งเขาก็โจมตีฝั่งริพับลิกันไปค่ะอีกทั้งไบเดนก็ยังบอกว่าเขาทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้นะคะเขาพยายามทุกวิถีทางแล้วคือถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยในปีที่ผ่านมาสภาเขาผ่านร่างกฎหมาย2พรรคนะคะหลังจากเหตุกราดยิงที่รัฐเท็กซัสโดยจะมีการตรวจสอบประวัติสำหรับคนที่ซื้อปืนอายุต่ำกว่า 21 ปี แล้วก็มีลงทุนนะคะในเรื่องของการบริการสุขภาพจิตในโรงเรียน กับความปลอดภัยในโรงเรียนด้วยค่ะ แต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไบเดนเขาเพิ่งลงนามในคำสั่งผู้บริหารนะคะเป็นร่างกฎหมายความปลอดภัยเกี่ยวกับอาวุธปืนเน้นที่การตรวจสอบประวัติของคนขายอาวุธคือคนขายอาวุธปืนเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลกลางด้วย ส่วนปัญหาของรอบนี้นะคะไบเดนเขาก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาคองเกรสนะคะว่าจะออกคำสั่งยังไง คราวนี้มาดูในมุมมองของฝั่งริพับลิกันนะคะริพับลิกันเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาโฟกัสเรื่องของคนเหนี่ยวไกดีกว่าไหมอย่ามัวแต่โทษเรื่องของอาวุธปืน เด็กก่อเหตุเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ ไหนจะเรื่องของยารักษาอาการป่วยทางจิตที่เธอกินเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วก็มีฮอร์โมนเช่นเทสโทสเตอโรนนะคะของคนก่อเหตุด้วยเขาได้รับไปมากน้อยแค่ไหน อย่างฝั่งริพับลิกันทิมเบอร์เชสนะคะจากรัฐเทนเนสซีเนี่ยก็มีเรียกร้องนะคะให้เผยแพร่แถลงการของเฮลผู้ก่อเหตุซึ่งมันก็มีคำถามเกี่ยวกับว่ายาที่ใช้ในการรักษาการแปลงเพศหรือว่าภาวะสุขภาพจิตของชุมชนคนข้ามเพศเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะบวกกับยังมีประเด็นเรื่องของประตูด้วยนะคะริพับลิกันบางคนเขาบอกว่าประตูของโรงเรียนเนี่ยมันไม่ปลอดภัยเพียงพอซึ่งบางคนเขาก็เสนอนะคะว่าให้เข้าออกประตูเดียวแทนแต่ว่าบางคนเขาก็เสนอเรื่องของการเพิ่มโทษประหารชีวิตนะคะ โดยรวมเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจหนึ่งที่เป็นกฎหมายหลายๆฉบับมารวมกัน เป็นแพ็กเกจของฝั่งริพับลิกันนะคะที่เขาบอกว่าจะแก้ไขปัญหา คือในนั้นน่ะจะมีเรื่องของความต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยควรจะมีเงินให้กับโรงเรียนในเขตการศึกษาเพื่อใช้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงเรียนก็อาจจะเป็นเรื่องของการจ้างตำรวจที่เกษียณอายุเนี่ยมาเฝ้าแทนแล้วก็ติดตั้งพวกเครื่องตรวจจับโลหะเหมือนที่สนามบินนะคะรวมถึงติดตั้งสัญญาณเตือนภัยทุกๆอาคารเรียนประมาณนี้ค่ะสรุปแล้วก็คือเขาเน้นไปเรื่องการจัดการกับวิกฤตปัญหาสุขภาพจิตในประเทศนะคะมากกว่าจะมาออกกฎหมายห้ามใช้อาวุธแล้วก็จากประเด็นนี้นะคะที่ผู้ก่อเหตุเป็นคนข้ามเพศหรือว่ามีความหลากหลายทางเพศนะคะทำให้องค์กรเครือข่ายต่อต้านของทรานส์เจนเดอร์เนี่ยเขาออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือเขาก็กล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็พูดถึงคนข้ามเพศที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าการต่อต้านคนข้ามเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรวมอยู่ในการกระทำของเฮลก็คือชื่อของผู้ก่อเหตุนะคะ ซึ่งองค์กรเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักหรือว่ารู้สึกถึงความนึกคิดตอนนั้นของคนที่ก่อเหตุแต่สิ่งที่เขารู้ก็คือการใช้ชีวิตของคนข้ามเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแล้วก็ยากมากขึ้นไปอีกนะคะเมื่อเจอกับกฎหมายต่อต้านบุคคลข้ามเพศหรือว่าการเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้คือคนกลุ่มนี้มักจะถูกต่อต้านหรือว่าโดนเหยียดนะคะ รวมถึงขาดการยอมรับจากครอบครัวองค์กรศาสนาบางแห่งแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการดูแลทางการแพทย์ ซึ่งความไม่เสมอภาคหรือว่ามีอคติต่อต้านคนข้ามเพศนะคะส่งผลให้เขาเจอกับปัญหาของทางร่างกายแล้วก็จิตใจคือบางคนเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้าบางคนก็ฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็บางคนก็เป็นโรค PTSD นะคะหรือว่าโรคที่เกิดจากความกดดันทางจิตใจอย่างหนึ่งก็มาจากกระแสต่อต้านนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะเหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งสำคัญนะคะที่ต้องตระหนักก็คือความเกลียดชังที่เป็นผลตามมานะคะทำให้คนข้ามเพศเนี่ยเขาจะต้องเจอกับความท้าทายในสังคมมากกว่าเดิมอีก ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เราทุกคนนะคะควรที่จะสร้างสังคมที่ยอมรับแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นนะคะและไม่ว่าเพศไหนก็ตามนะคะควรที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้เท่าเทียมกันโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติค่ะ โอเคค่ะแล้วก็เป็นคลิปข่าวสั้นๆของวันนี้นะคะเชอรี่ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็มาอัปเดตช้านะคะเนื่องจากมีปัญหาสายตาเหมือนเดิมค่ะ ก็อาจจะหายไปบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่หายไปไหนเลยนะคะ ยังไงก็จะพยายามอัพข่าวอยู่เหมือนเดิมค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ